สวัสดีค่ะ อุ้ยสะอึกสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้ะ เฮากลับมา เลาะป่าเห็ดกันนะคะเนาะ หลังจากที่ ไม่ได้บลูเบอร์รี่จ้ะ ก็มาหาเก็บเห็ดกันต่อ จ้า นี่เห็ดผึ้งหวานสองดอก จ้ะ
เดียวกันนั้นน่ะ
เออ กำลังสวยๆเลย ดอกหนึ่ง ไปใส่ต้มยำสิ อุ้ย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  นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง ไป จ้า เป็นวงเยอะแยะเลยพี่เขาบอก ดูสิ ป้าดพี่น้องหลายคักจ้ะ อุ้ยบุญนะ อุ้ยสะอึกพี่น้องเอ้ยพี่พรมาแล้ว ฮะ อย่างงามเลย พี่น้อง รำคาญตีสะอึกเลยจ้ะ มันมุ่นไอ้เนี้ยใครมาทำมุ่นเนาะ
ไปก็เอาไป
จูมนั่นแหละ ไปผัดเนย ผัดเบคอน
ทำอาหารให้จอง
สะอึก กิ่งไม้ ไปไปไป เก็บเห็ดกันเก็บเห็ดกัน ดูล่ะพี่น้อง งามคักจ้ะ ถ้าบานหมดนี่นะ สุดยอด หรือว่ารอยสัตว์เขาเดินเหยียบ
เอ๊ะมันทำไมเน่าเร็ว
เนาะฝนแล้วมั้ง
เก็บอะไรกัน
เห็ด
ชิม ชิมเก็บเห็ด
โอ้ย
สวยเลย เลือกเอาสวย
สวยเลือกได้ปะ จะอึด อุ๊บ ทำไมต้นไม้ต้นนี้มัน ตันทางเหรอเนี่ย ถ่ายไหม อุ้ยจะอึดถ่ายมาก็ได้นะ ฮะ
เก็บ อย่างเร็ว ขากล้องยังไปตามไม่ทัน
นะทำให้ทันมือ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดอ่ะ
อุ้ยเหยียบเห็ด
ไป จ้าอาหารป่าของเฮาค่ะ
อืม
หลากหลายเมนู
รองเท้าพี่ป่ะ
ไม่เป็นไร
เอาเลย
ผัดก็มี
มีปลาจีนด้วย
ปลาจีน ปลาจีนนี่
จ้ะ
มัน ไม่มีใครมาตัก
ลูกเลี้ยใหญ่ ดกมากจ้ะ ของเทิงผลดำปื้อปื้ออยู่พี่น้อง ลูกใหญ่ใหญ่ อันนี้ก็ลิงง่อน สวย จ้าวันนี้เข้ากลับมาตักบลูเบอรี่กันเหมือนเดิมนะคะ
ปลาอร่อยแก้ว
บรรยากาศฝนตกนิดหน่อยจ้ะ
เอ้าไอ้พลอยหนีไปนั่งตรงไหนตรงนู้นนะ
อันนี้ค่ะ ของติเนาะ ไปทางหนึ่งกับถุงหนึ่ง หาลูกดำจ้า แต่ก็แดงเหมือนเดิม ไปเดี๋ยวพาไปตักจ้าพี่น้อง ฝนตกแล้วจ้ะลูกแดงเนาะค่ะเนาะ
นี่เป็นตักเอา
ป้าสวยลูกใหญ่มากเลยเลย ให้เบิ่งจ้ะป้าจำลูกบลูเบอรี่เลยจ้ะอุ้ยอย่าทำ
เหยียบคน เหยียบคน
ได้ถังกี่ถังนั่นนี่
สองถังมาก
สองถัง จ้ะเนาะสวยจริงๆแหละ สุดยอดดีๆในไซส์อันนี้กำลังพอดีเลย จ้า นี่ ตักเลยนี่ลูกที่ตะไบลูก ที่ตะไบลูกแดงๆนี่จ้ะแต่ว่าจะพาได้เก็บนะคะ ที่เก็บลูกดำให้ออเดอร์เพิ่นก่อน นี่ ลูกดำให้ออเดอร์ไปก่อน ตักยาก ที่ก็ไปไม่เยอะ จ้ะวนในแถวนี้แหละกลับไปกลับมา จ้ะ พี่เพิ่นตักลูกที่ตะไบเฮาตักลูกบลูเบอร์รี่จ้ะ เพราะมีออเดอร์หลายอย่าง เสียงเพลงไม่เอาหัว <laughs> หัวเราะกันทั้งวัน มันไม่เหน็ดเหนื่อยค่ะม่วน มันอากาศ ฝนรินๆจักหน่อยจ้ะ เก็บบลูเบอร์รี่แน่เก็บเห็ดแน่สลับกันไปค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เด้อจ้ะ ช่วงที่เราหาตังก็หาไป นี่จ้ะเนาะ เดี๋ยวพี่พรกลับกับสายเดียวแล้วที่นี่ รถพี่เพิ่น มันไผขับรถให้ โอ้สวยจังเลย ช่อนี้ นะ ช่อดอกไม้ คนหนึ่งเก็บคนหนึ่งตัดจะได้เร็วๆนะคะ โอ้โหตรงเนี้ย โอ้ตรงนี้ได้อยู่ สวยอยู่ ขาใหญ่ๆเนาะ โอ้โห หนูมีถุงอยู่นะเอาถุงใส่ มือจ้ะ อันนี้มันเละนะคะไม่เอาจ้ะ ดอกนี่ สวยเนาะ โอ้โห ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ โอ้โห กองไว้ก่อนจ้ะ ให้พี่เขามาเอา เว้ยเว้ย โอ้โห เหมือนดอกดาวเรืองเลย ป๊าด อีพออีแม่เห็ด เดี๋ยวไปแต่ เยอะมากเลยเนี่ย เดี๋ยวไปเอาตะกร้ามาใส่ก่อน จ้ะ มาตักบลูเบอร์รี่เขาเลยมาเก็บด้วย ป่านี่ดอกใหญ่อีหลีเนาะ สุดยอดมากเลย โอ้โห ดอกไม้นะเนี่ย มันไม่ใช่เห็ดนะนี่ เนาะ สุดยอดอีหลีจ้ะ ฮะ หมดแล้วมั้ง หมดแล้วแหละจ้ะ ว่าหนูใส่บลูเบอร์รี่ไปสองถุงละ เอาใส่ถังหนูก็ได้ เอาถุงรองแล้วก็เอาถัง
ไม่มีเห็ดอันนั้นน่ะ
เห็ดปีกนกเหรอ
ปีกนกไม่มีแล้วปีนี้
ใช่
มันทำไมเยอะขนาดนี้นะ
ตอนเจ้าเก็บมันเยอะไหมล่ะ
มันทำไมเยอะขนาดนี้อะ
ปีที่แล้วตรงนี้ไม่เยอะเนาะ
ไม่รู้อะ เก็บหมดแล้วเนี่ย ทั้งเล็กทั้งใหญ่ เนี่ย เล็กก็มีเนี่ย
จะไปเลือกเอาอีกรอบนึง นี่ค่ะ ป๊าด สะออนคัก สุดยอดอีหลี เก็บเป็นคนแก่ด้วย
ขาเลย ดอกใหญ่แม่เขาไม่เอา พี่เอาก็ได้ พี่จะเอาไปให้ป้าคนที่ คนที่ซื้ออันเนี้ย
ใช่ใช่ ซื้อบลูเบอร์รี่นั่นแหละ เอาให้เขาไปเลย นี่
ตัดไหม ป๊าด พรตัดไหม เออ พี่เอาไปให้ ของพี่เหรอ ให้เขาอันนี้เองเนาะ ป้า คนนี้เนาะ น่ารำคาญ เขากินหรือเปล่า เอาไปฝากเขา ไม่กินก็เอาไปให้คนอื่นเขาบอกเขา
เขามีเพื่อนอยู่ โอ้โห ข้างใน ออเดอร์เพิ่นจะแบบว่าบ่ได้เก็บไปเอาไว้ไหมคะ เพิ่นจะสั่งเป็นรอบๆ นะคะ รอบนี้เพิ่นเอาอัน 30 โลนะคะ เฮาได้ออเดอร์แล้วเมื่อวาน อันนี้จะเอาไปฝากคนแก่ข้างบ้านจ้ะ ไป เดี๋ยวใส่ถุงกันจ้า จ้ะ ตัดขาก่อน ป๊าด พี่น้อง ที่มาพ้อกลุ่มเห็ดดำบักใหญ่เลยจ้ะ ที่แรกว่าบ่แม่นแหมจ้ะ เบิ่งดู สุดยอดอีหลี เก็บจ้ะ เก็บกันเลย ที่แรกนึกว่าบ่แม่น เก็บไปหมก บักใหญ่เลยจ้ะ บานเร็วเนาะ จ้ะ สุดยอดมาก ไปอูนะคะ บูหม้อเนาะ แซ่บ ใส่หมูสามชั้น มันเขาเอากะส่งขายจ้ะ หลายพี่น้อง หลายหลาย ฝนก็ตกห่ำ สุดยอดเลย มีเพิ่นมีจุ่มเดียวจ้ะ เอาตัวใหญ่ๆ ไปก่อน เดี๋ยวเขาจะได้มาเก็บอีกอยู่จ้ะ กลับไปนี่ก็ต้องไปทำออเดอร์ เตรียมของให้พ่อใหญ่ มื้ออื่นเราสิไปแต่เช้าแล้วว่ะ มาจ้ะ สิบ่ต้องมางัวเงียยามมื้อเช้าจ้ะพี่น้อง ใส่กล่องใส่ถาดให้เขาเรียบร้อย สุดยอด สุดยอด ส้มพี่หวานเพิ่นลงไปแล้ว รถมาคนละคันจ้ะ หมกกะแซ่บนะคะ หรือว่าเฮ็ดแหนมกะแซ่บ นี่ เฮ็ดแหนมกินกะแซ่บ ถ้าบ่อยากกินแต่เห็ดกะใส่หมูไปนำจักหน่อย ถ้าหมูสับ สิได้กินทั้งเห็ดทั้งหมูเนาะจ้ะ แล้วมันเอาหลายๆ ก่อนสิเฮ็ด ช่วงนี้เฮ็ดหาเงินก่อนจ้ะ พี่น้องมันลงคลิป มื้อหลายๆ คลิปเนี่ยว่าซั่นว่า ติบ่มีเวลาแม่จ้ะพี่น้อง เวลาตอบคอมเมนต์พี่น้องก็บ่มีจ้ะ เป็นหยังดอก เพราะว่าอัน ที่สิว่าจั่งใดล่ะ เฮ็ดหาออเดอร์แม่จ้ะ ยามมาก็สิก็มาถ่ายนิดๆ หน่อยๆ ส่วนมากจะเก็บ เดินเก็บมากกว่า บ่ได้ถ่ายทุกดอกจั่งซี้ค่ะ ลางเทื่อคลิปก็บ่ยาวจั่งซี้เนาะ คือจั่งมื้อนี้มานะคะ มาเก็บบลูเบอร์รี่เนาะ ตั้งใจมาหาเห็ดรวมนำค่ะ แต่ว่าเห็ดรวมหายากคัก เห็ดรวมก็คือเพิ่นลิสต์มาให้เฮานะจ๊ะ ว่าเพิ่นเอาเห็ดอิหยังแหน่จั่งซี้เนาะ เห็ดบักนก เอ้ย เห็ดบักพร้าวนะคะ เพิ่นเอาเนาะ เห็ดแครอท เห็ดอิหยังอีก เห็ด พวกเห็ดดินต่างๆ นะคะ พวกเห็ดกอต่างๆ เนาะ นานาชนิดจ้ะ เพิ่นเอาเนาะ เอาตอนนี้มันบ่ค่อยมีแล้วค่ะ มาช่วงมันละ มันหายาก คันทะเลนน่ะบ่อึดแล้วจ้ะ หลายคัก แต่เพิ่นสั่งหน่อยคันทะเลน สองสาวไปย่างหาเห็ดรวมกันจ้ะ เป็นวงเลยค่ะพี่น้อง ดูนะ ที่ก็ย่างเก็บไปนะ โอ้ย โทรศัพท์เป็นหยัง มันเอาออเดอร์ เดี๋ยวถามพ่อใหญ่ว่าเพิ่นเอาบ่ ถ้าเพิ่นเอาก็ดีนะคะ จะได้ครึ่งโลนี่แหละ ส่งเมสเสจหาเพิ่นอยู่ เพิ่นบ่ปาก เพิ่นบ่บอก เพิ่นบ่ตอบ หรือเพิ่นบ่เอาก็บ่จักจ้ะ คือว่าอันเพิ่นไปส่งตามร้านอาหารเนาะค่ะเนาะ ร้านอาหารเพิ่นจะลีดมาให้เพิ่นนะคะ ว่าเพิ่นรอบนี้เพิ่นจะเอาหยังจั่งซี้นะจ๊ะ เอาเห็ดอีหยังจั่งซี้ เพิ่นก็สิมาสั่งเฮาอีกรอบหนึ่งนะคะเนาะ บ่แม่นเพิ่น สิว่าไง บ่แม่นเพิ่นเป็นคนอันนี้เด้อค่ะ เพิ่นจะตามเขาเจ้าสั่งมา ก็จะมาสั่งเฮาอีกตอนหนึ่ง ก้อยก็เฮ็ดงานจ้ะ บ่มีเวลาเข้าป่าเก็บเห็ดนำหมู่ดอกค่ะ เฮ็ดงานแล้ว ยังจ้ะ เหลืออีกเยอะอยู่ เก็บเห็ดเหลืองรอก็ได้ เห็ดรวมก็คงไม่ได้หรอกวันนี้ ฝนตก เข้าใจอยู่ เพราะว่าเขารู้ว่าฝนตกเขาไม่เป็นไรหรอก บอกเขาว่าฝนมันตกก็ว่าอย่างเงี้ย ช่วยเลยจ้ะ ช่วยเลยจ้ะ มันจะได้ เนี่ย เอาไปห่อหมก ทำคลิป เก็บเลย ยุ้มยุ้มยุ้มเลย
ให้เต็ม
แป๊บเดียว
มีคนถามพี่พรทำไมไม่เห็นลงคลิป พี่พรไม่เห็นลงคลิป
มีคนถามเหรอ
ไม่มีคนถามน้องตีเหรอ
บอ
เดี๋ยวถามอยู่นะ
FC เขา
เขาไม่ถามหรอก ลงตอนไหนก็ตอนนั้น พี่พรไม่มีเวลาตัดต่อคลิป ทำคลิปก็ไม่มีเวลาทำ ปีนี้มาเที่ยวอย่างเดียว
เที่ยว เที่ยวอย่างเดียว เที่ยว เที่ยว
มาเที่ยวอย่างเดียว
ยังได้เก็บเห็ดขายด้วยเหรอ
เนาะ นี่ก็มาเสียเที่ยวนะ อุ้ย โทษพี่
เสียเที่ยวหรอก
ปีหน้ามาเก็บอีก เก็บขายอย่างเดียว เอาไปเฮ็ดหม้อห่อหมกนะพี่แก้วเนาะ เขาสิแซ่บนะวะ เอาเฮ็ดแหนม เคยเฮ็ดบ่ อีหยัง
เห็นเขาว่าหั่นแหละ
เนาะ เห็ดแหม
ไป ที่แรกนึกว่าตีเก็บเห็ดเหลืองไอ้นี่
หนูเห็น หนูว่าแต่อีหยังเนาะ หนูว่า เอ้ย เห็ดอีหยังวะเนี่ย
มันอยู่สูงๆ ปกติจะอยู่ จ้ะ ลึกกว่านี้เนาะ
ย่างมาแล้วที่ เอ้า เห็ดอันดำปะ หมดแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้ะ มื้อนี้นะคะ เฮากะได้เวลาไปส่งออเดอร์เพิ่นแล้วค่ะ เพราะว่ามื้อนี้พ่อใหญ่ไปหาหมอนะคะเนาะ กะจะเอาออเดอร์ไปส่งให้ตีนำจ้ะ สองกล่องนะคะ กล่องละ สองกล่องใหญ่เนี่ยค่ะ กะกล่องละ 20 กล่องน้อยนะจ๊ะเนาะ กะ 40 กล่องพอดีตามออเดอร์เพิ่นสั่งมาเนาะค่ะเนาะ กะตีกับพี่พรกับพี่แก้วเนาะค่ะ ใส่กันตักเนาะ ตักมื้อเดียวค่ะ สองมื้อเนาะ บ่แม่นมื้อเดียว สองมื้อจ้ะ ก็ได้ครบออเดอร์เพิ่นพอดีเนาะ แล้วก็มีเหลืออยู่ประมาณ 9 โลนะคะ เดี๋ยวตีสิเอาไปแช่แข็งไว้ให้อีกเจ้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็มาสรุปนะคะเนาะ สำหรับบลูเบอร์รี่ของเฮาในรอบนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีเห็ดเนาะค่ะ ในรถพ่อใหญ่อีกเนาะค่ะ กับส่งคือกัน แล้วสิไปสรุปให้เบิ่งให้เนาะ ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่าในรอบนี้เราขายอีหยังแหน่ ส่งอีหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ นะคะ ช่วงนี้ปังๆ จ้ะพี่น้อง ปังกระดังปังนะคะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปสรุปกันอีกรอบนึงนะจ๊ะเนาะจ้า ของเฮากะพร้อมส่งนะคะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดรวมเนาะค่ะ พ่อใหญ่จะไปส่งเล็กหน่อยก่อน ก็สิไปหาหมอต่อ ทะเลาะกันเถอะละ ทีแรกนึกว่าเพิ่นบ่เอาจ้ะ เพิ่นเอา เพิ่นส่งเมสเสจมานำก้น เนี่ยจ้ะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะ นำมาสรุปให้เบิ่งจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ